ผม test ไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ คือมันลื่นมันลื่นมากครับ คือลื่นแบบ ลื่นล้มหัวแตกไปแล้วรอบนึงนะครับ ผมก็เลยทำการเปลี่ยนตัวละครแล้วมา test ให้ทุกคนได้ดูอีกรอบนึงนะครับ คือรอบแรกลื่นลื่นหัวแตกไปเลยนะครับ เติ้มเห็นไหมลื่นหัวแตกแบบนี้เลย เนี่ยลื่นหัวแตกเขาเรียกนะครับนี่คอมมานะ เกี่ยวป่าวะไม่รู้ว่าผมว่าคนเล่นในคอมน่าจะเยอะอยู่นะคมคมกันทั้งนั้นเลยอ่ะแบบตึงๆกันทั้งนั้นเลย ต้ม นั่งยิง e-sport headshot headshot เอาไม่โดน โอ้ย เอาไม่ได้ตั้งปุ่มไอ้วอลโอ้โถเอ้ย วอล ตุ้มเป็นไง ก็ลื่นๆล่างหัวคมๆแบบนี้เลยนะฮะ ถ้ามันลื่นมันก็จะล่างง่ายนะครับแล้วทำการทำให้มันลื่นก่อนเลย1,000 เมตร นี่เป็นไง1,000 เมตรก็โดน เอาละผมวันนี้ผมก็จะมาสอน root โปรแกรม BlueStacks 5 ตามที่บอกไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ ส่วนคลิปที่แล้วผมสอนโหลด BlueStacks เวอร์ชันที่ดีที่สุดนะครับสำหรับใคร ใครที่ยังไม่ได้ดูก็จะทิ้ง ลิงก์คลิปไว้ที่ description นะครับ สามารถกดไปดูได้นะครับ วิธีดาวน์โหลดทุกอย่างวิธีตั้งค่ามีให้หมดแล้วนะครับ โอเคเข้าเรื่องกันก่อนเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกเลยแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้า BlueStacks 5 กันก่อนเลยนะครับ รอ โอเคครับ เมื่อมาถึงหน้านี้เราก็กดไปที่นี้นะครับ ตรงนี้แล้วก็ตั้งค่า ตรงนั้นขั้นสูงนะครับ ส่วนใครเป็นภาษาอังกฤษจะขึ้นคำว่า advanced นะครับ เชื่อมต่อ Android นะครับ เราก็กดเปิดไปเลยนะครับบันทึกการเปลี่ยนแปลง โอเค แล้วก็กาออกครับ แล้วก็เมื่อเราเปิดใน BlueStacks เสร็จแล้ว เราก็มาที่หน้า Google Chrome นะครับ ก็เปิดหน้า Google Chrome ขึ้นมา Search คำว่า BSTWE นี่นะครับ เจอแล้ว แล้วก็กดเข้าไปเลย นี่นะครับก็จะขึ้นว่า BlueStacks Official Site นะครับ ก็กดอันแรกเข้าไปเลย ทีนี้ก็ได้หน้านี้มานะครับ ก็ นี่นะครับ อันบนสุดเลยนะ กดดาวน์โหลด 2 ตัวนี้นะครับ ส่วนใครที่ขี้เกียจพิมพ์เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวรอมันโหลด น่าจะ สักพักหนึ่งเลยนะครับเนี่ยมันขึ้นว่า 20 นาทีเดี๋ยวรอกันไปครับ โอเคทุกคนเมื่อโหลดเสร็จแล้วเราก็คลิกตรงนี้แล้วก็แสดงในโฟลเดอร์เลย ทีนี้ผมก็ โอเคเราก็ทำการแตกไฟล์นะครับ extract here ก็คือ แยกลงที่นี่เลยนะครับ แล้วก็กดเข้ามาในโฟลเดอร์ แล้วก็เมื่อมาถึงหน้านี้แล้วเราก็ทำการดับเบิลคลิก BlueStacks Tweaker อะไรนี้ขึ้นมาเลยนะครับ รอสักครู่นะครับกำลังทำการดาวน์โหลดนะ โอเค เมื่อได้หน้านี้ก็ ปิดหน้าโฟลเดอร์ไปก่อนนะครับ แล้วก็กดปุ่มนี้นะครับ เป็นปุ่มหยุดBlueStacks นะ กดปุ๊บ ก็จะออกรอสักครู่นะครับ จนกว่ามันจะนี่ นะครับขึ้นลูกศรนี่แปลว่าทำการปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็กดมาที่หน้า root นะครับ กดคำว่า unlock กดโอเคครับ รอนะครับ จนกว่าจะขึ้นคำว่า true นี่นะครับ ก็ขึ้นคำว่า true เรียบร้อย เราก็ทำการเปิด BlueStacks ขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เปิดอย่างว่องไวเลย โอเค สักครู่ครับ เมื่อทำการเปิดหน้าต่าง BlueStacks 5 ขึ้นมาแล้ว เราก็ทำการกดเข้าไปที่คำว่า Patch นะครับ รอเหมือนเดิมครับ ขึ้นคำว่า True เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ก็ทำการกด install Super Su ครับ เมื่อได้หน้า Super Su มาแล้วกดเข้าไปเลยนะครับ กด X plus ครับ ทำต่อ แล้วก็ปกติ install p w นะครับ มันขึ้นว่ากำลังติดตั้งนะครับ กรุณารอสักครู่ install subject นะครับ ก็กดตกลงไปนะครับ ให้ละขอบคุณ มาที่การตั้งค่านะครับ เลื่อนลงมานี่สิทธิ์ชั่วคราวนะครับ กดคำว่าให้สิทธิ์ไปเลยนะครับ แล้วก็กดออกมา เมื่อถึงหน้านี้แล้วเราต้องไปโหลดโปรแกรมนี้มานะครับ เป็น Root Checker นะ เอาผมโหลดมาแล้วนี่หว่า แล้วผมทำการลบไปเลยนะครับ เดี๋ยวโหลดให้ทุกคนได้ดูกันดีกว่า Root Checker นะครับ ก็ทำการเปิด Google Chrome โอเค แล้วเราก็เลื่อนลงมานิดนึงนะครับ จะมีคำว่า Root Checker ตรงนี้เลยนะครับ Root Checker Pro 1.6.2 APK นะครับ ก็ทำการกดดาวน์โหลดไปเลย นี่ อันนี้ผมโหลดมาแล้วนะ ก็แสดงในโฟลเดอร์นะครับ นี่โหลดมาเต็มเลย <laughs> ก็เปิดหน้า BlueStacks 5 ขึ้นมาครับ แล้วก็ทำการลากมันลงไปเลยนะครับ เพื่อที่จะทำการติดตั้งสักครู่นะครับ โอเคครับทุกคน เมื่อมันทำการดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็กดเข้ามาที่ Root Checker Pro เลยนะครับ มาถึงหน้านี้ก็กดคำว่า agree โอเคไปเลย นี่นะครับ ก็กดคำว่า root นี่ครับ อันนี้ก็คือทำการ root เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าขึ้นสีเขียวอย่างนี้นะ แต่ถ้าขึ้นสีแดงแปลว่าไม่สำเร็จเดี๋ยวก็ไปลองดูใหม่อีก ก็ไปดูที่ผมสอนมาอีกทีนึงนะครับ เผื่อใครข้ามขั้นตอนไหนไปแล้วมันไม่ได้นะครับ คือมันไม่ยากนะครับ ต้องดูเต็มๆคลิปนะ โอเค เสร็จแล้วเราก็ออกไปเลยนะครับ แล้วก็ทำการเปิด Free Fire ขึ้นมาเพื่อทดสอบว่ามันลื่นจริงๆหรือเปล่านะครับ มันจะลื่นจริงหรือเปล่านะ โอเค โอเคทุกคนผมเข้ามาหน้าเกมแล้วผมจะมาทำการทดสอบให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่ามันลื่นจริงหรือเปล่าผมโกหกหรือเปล่านะฮะก็เดี๋ยวผมหยิบปืนมาก่อนเลยเอาปืนอะไรดีวะ นี่ปืนแป๊บนึงSVD แล้วกันนะฮะคนเล่นเยอะนี่ทดสอบโป้งไม่โดนนะฮะ นี่หัวแตกฮะลื่นจริงไหมนี่คือทำการรูทไปแล้วนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่มันลื่นนะครับ แต่ที่ยิงไม่โดนไม่เกี่ยวกับผมนะ <laughs> ไม่เกี่ยวกับความลื่นนะ <laughs> ผมลากไม่โดนเองนะ ไม่เกี่ยวกับความลื่นนะครับ เดี๋ยวลงสนามจริงดีกว่า คือต้องบอกทุกคนก่อนนะครับ ก่อนที่ผมจะมาทำการ test ในเกมนะ ผม test ไปแล้ว1รอบนะครับ คือมันลื่นมากครับ คือลื่นแบบ ลื่นล้มหัวแตกไปแล้วรอบนึงนะครับ ผมก็เลยทำการเปลี่ยนตัวละครแล้วมา test ให้ทุกคนได้ดูอีกรอบนึงนะครับ คือรอบแรกลื่นหัวแตกไปเลยนะครับ เป้าเห็นไหมลื่นหัวแตกแบบนี้เลย เนี่ยลื่นหัวแตกเขาเรียกนะครับนี่คือลื่นหัวแตกเข้าใจปะ โอ้ยมือเอาอีกละชนคีย์บอร์ดอีกแล้วกู แป๊บนึง ลื่นหัวแตก เอื้อ เราก็เล่นได้แบบอิสระเลยนะครับเพราะมันลื่นแล้ว วิธีต่อไปก็มีแต่ตั้งค่านอกเกมนะครับก็คือการตั้งค่าใน มีอีกหลายวิธีนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาบอกวิธีการตั้งค่าในการ์ดจอแล้วก็ตั้งค่าใน graphic setting นะครับ มีวิธีที่ลื่นกว่านี้อีกก็ให้ดีก็ทำทุกวิธีที่ผมสอนไปเลยก็ได้นะครับมันจะเพิ่มความลื่นได้เลยนะฮะ เพิ่มทุกวิธียิ่งดีโอ๊ยทำไมมันคมกันจังวะเนี่ย ให้กูยิงบ้างเพื่อน เอาขออะไรก็กูเฮ้ยตายเอ้ยมันยิงหัวกระเทือนจังวะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้ยหัวอีกแล้วหัวแตกอีกแล้ว ยิงหัวกันเถื่อนเกินไปเปล่า เฮ้ย ห้องนี้ล็อกหัวปะวะทุกคน <laughs> เฮ้ยตัวข้างบนอะยิงหัวผมบ่อยมากเลย เอาคืน เอาคืนเอา หลังเข้าปะวะ อะไรเอามาดิมาดิก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิวัยรุ่นก็มาดิก็มาดิวัยรุ่นอุ้ย เฮ้ยทำไมมันคมทุกคนเลยวะสงสัยน่าจะเล่นในคอมกันหลายตัวอยู่แล้วทุกคนอ๋อผมกดในคอมมานะเกี่ยวปะวะไม่รู้ว่าผมว่าคนเล่นในคอมน่าจะเยอะอยู่นะคมกันทั้งนั้นเลยอ่ะแบบตึงๆกันทั้งนั้นเลย ต้ม นั่งยิง e-sport headshot headshot เอาไม่โดน โอ๊ย เอ้าไม่ได้ตั้งปุ่ม ice wall โอ้โถเอ้ย ผมนี่ sad แล้วจะตั้ง ice wall ไม่ได้ตั้งปุ่ม ice wall ตุ้มเป็นไง ก็ลื่นๆล่างหัวคมๆแบบนี้เลยนะฮะ ถ้ามันลื่นมันก็จะล่างง่ายนะครับแล้วทำการทำให้มันลื่นก่อนเลย1,000 เมตรนี่เป็นไง1,000 เมตรก็โดน ระยะจูบก็ได้นะดู ระยะจูบอะรู้จักปะ <laughs> ขึ้นฟ้า โอ้ พอแล้วก็ทำการเทสประมาณนี้แล้วกันนะครับว่ามันลื่นจริงหรือเปล่านะครับก็ดูกันเอาเองเลยนะครับว่ามันลื่นจริงไหมครับเพราะว่าผมก็ยิงติดหัวบ่อยมากนะครับ โอ้ล็อกหัวเปล่าวะ อ้าวทำไมไม่ติดแล้วล่ะ <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้อยู่ที่ฝีมือการล่างนะไม่ได้เกี่ยวกับว่าลื่นหรือไม่ลื่นแต่ถ้าลื่นมันก็จะยิ่งดีกว่าถ้าเราเล่นแบบกระตุกเงี้ยแบบตึกตักตักตักคุณจะยิงได้ปะเนี่ยคุณจะลากหัวได้ปะ ลากไม่ได้หรอกมันต้องทำให้ลื่นก่อนนะครับเพื่อที่การเล่นที่มันได้อรรถรสมากขึ้นแล้วก็ทำให้เราเล่น Free Fire ได้สนุกยิ่งขึ้นนะครับเราก็ต้องทำให้มันลื่นก่อนไม่ว่าจะคอมแรงหรือไม่แรงก็ต้องการความลื่นทั้งหมดใช่ไหมครับ คอมไม่แรงเราก็อยากลื่นคอมแรงเราก็ต้องเล่นให้ลื่นนะครับไม่มีใครซื้อคอมแรงๆมาเล่นเกมแบบกระตุกกระตุกหรอกนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะวันนี้คือการสอน root นะครับส่วนวิธีต่อไปจะสอนใน graphic setting แล้วก็การ์ดจอแล้วก็ มีอีกหลายวิธีนะเจียวทูนั่นนี่นี่นั่นเดี๋ยวผมมาสอนเยอะแยะเลยนะครับ เพื่อที่จะทำให้มันลื่นกว่านี้แล้วก็ดีกว่านี้ขึ้นไปอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะ See you ในการบายครับ